เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 3 ตุลาคม เช้านี้ครับเรามาเริ่มกันที่รายชื่อนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เดินทางมายังโปรตุเกสเพื่อลงทำศึกเกมยูโรปาลีกนัดที่ 2 ในคืนนี้กับ FC ปอร์โตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่อแดนกอร์กองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปีที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บหนักและก็เพิ่งจะกลับมาลงสนามได้ไม่นานนักมีชื่อมาในเกมนี้ด้วยส่วนจะได้มีส่วนร่วมหรือเปล่านั้นก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับทางด้านเมสันเมาท์ที่เจ็บศีรษะในเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมาก็ไม่มีส่วนร่วมตามคาดส่วนเหล่าดาวรุ่งหลายๆคนที่ตอนแรกมีข่าวว่าอาจจะมีชื่อติดทีมมาในเกมนี้ด้วยก็หลุดโผกันแทบจะยกแผงเลยครับ ทั้งนี้เรามาเช็ครายชื่อนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เดินทางมายังโปรตุเกสกันนะครับว่ามีใครกันบ้างเริ่มที่ตำแหน่งนายทวารครับก็มีอังเดรโอนาน่าอันไตเบเยนเดียและก็ทอมฮีตันกองหลังครับก็มีดิโอโกดาโล มัตไทส์เดลิก จอห์นนี่อีแวนส์ วิกตอร์ลินเดเลฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลิซันโดรมาร์ติเนส และก็นูซามัสราอุยกองกลางนะครับก็มีคาเซมิโร่ โทบี้คอลเยอร์ คริสเตียนเอริกเซน บรูโน่ ฟ r นันเดส แดนกอร์ คอบบี้เมนู และก็มาเนลอูกาเต้ส่วนแนวรุกครับก็มีทั้งอามัดดิยอโล อันโตนี่ อเลฮันโดรกานาโช ราสมุสฮอยลุน มาคัสแรดฟอร์ด และก็โจชัวเซิร์กซี่ครับด้วยที่เกมนี้ครับ2นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างดิโอโกดาโลและก็คาเซมิโร่ก็จะได้กลับบ้านเก่าด้วยซึ่งดาโลครับก็เป็นเด็กปั้นของปอร์โตมาก่อนก่อนจะย้ายมาที่ทัพปีศาจแดงของเราทางด้านคาเซมิโร่ก็เคยเล่นที่นี่แบบยืมตัวมาก่อนสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเองครับสำหรับเกมยูโรปาลีกคืนนี้ที่แมนยูไนเต็ดจะบุกเยือน FC ปอร์โตนะครับก็จะลงแข่งเวลาตี 2ตรงตามเวลาของประเทศไทยและก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง beIN Sport 3นะครับ เรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกับเรื่องของไตเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายของทีมกันหน่อยนะครับซึ่งช่วงหลังเนี่ยเจ้าตัวก็กลับมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้พักใหญ่แล้วและก่อนมาเยือน FC ปอร์โตเจ้าตัวก็ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามนะครับจากรายงานของสตีเฟนเบลสตันนักข่าวของ Manchester Evening News ก็เผยว่าสาเหตุที่แบ็กซ้ายวัย24 ปียังไม่สามารถมีส่วนร่วมกับทีมได้เสียทีนั้นก็เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะให้นักเตะอยู่เรียกความฟิตอีกประมาณ 4-5 สัปดาห์ครับหรือว่าอีกประมาณเดือนกว่าๆนักเตะถึงจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้แบบจริงๆจังๆครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นจากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันนะครับกับหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจของเจ้าตัวที่ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports เอาไว้ก่อนลงสนามเจอกับ FC Porto ในคืนนี้หลังกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่สุดกดดันเพราะว่าผลงานของทีมที่ไม่สู้ดีนักและตัวเขาเองก็สุ่มเสี่ยงที่จะหลุดจากตำแหน่งกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยทั้งนี้เรามากันที่ประเด็นแรกนะครับกับแรงกดดันที่ถาโถมใส่จากรอบด้านทั้งจากสื่อแฟนบอลและก็รวมถึงบอร์ดของสโมสรที่เริ่มมีการประเมินสถานการณ์ของเจ้าตัวแล้วด้วยกับประเด็นนี้ครับเอริค เทนฮากก็ได้ระบุว่า เมื่อคุณเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณต้องยอมรับว่าทุกคนพร้อมจะตัดสินคุณมากกว่าคุณอยู่กับสโมสรอื่น คุณต้องรับมือกับคำวิจารณ์เหล่านี้ให้ได้ และก็โฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำ มันเป็นเรื่องของการจัดการทีม แต่แน่นอนว่าผมมาที่นี่ผมอยากจะเป็นผู้ชนะ มันไม่มีอะไรง่ายนะ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกมากนัก เพราะผมเคยเจอกับเรื่องราวแบบนี้มาก่อนกับทีมของผมในแต่ละซีซั่น ซึ่งเราสามารถแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ได้ ทีมนี้ต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อีกครั้ง เราจะทำให้ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ประสบความสำเร็จของทีมอีกครั้งหนึ่ง มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับ เอริค เทนฮากมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ comeback กลับมาได้หลังจากนี้โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า เราได้คุยกันตลอดกับฝ่ายบริหาร เรากำลังคุยกันว่าเราควรจะปรับปรุงกระบวนการนี้ได้อย่างไรบ้าง พวกเราทุกคนใจร้อนกันมาก แฟนบอลของเราก็เช่นกัน ตัวผมเองก็เป็นคนใจร้อนมากเช่นกันนะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใจร้อนและก็อยากจะเร่งรีบให้ทีมประสบความสำเร็จให้ได้โดยไวที่สุด พวกเราทุกคนก็เป็นเช่นกันหมดนั่นแหละ เราต้องการจะชนะทุกเกม เพราะว่าเมื่อเราแพ้ ทุกคนก็ต่างผิดหวัง ทุกคนก็มีความหงุดหงิด แต่สิ่งนี้มันก็จะเป็นเชื้อเพลิงชิ้นดีที่คอยกระตุ้นให้เราเนี่ยได้พัฒนากันต่อไป ผมเกลียดความพ่ายแพ้นะ และพวกนักเตะก็ต่างผิดหวังกันอย่างมากจากเกมที่ผ่านมา แต่ผมก็รู้จักตัวตนของพวกเขาเป็นอย่างดี และผมก็เชื่อมั่นจริงๆว่าทีมชุดนี้จะกลับมาได้ นักเตะกลุ่มนี้ต่างก็มีสปิริตที่ยอดเยี่ยมและก็ดีมากๆด้วย คุณจะเห็นได้จากช่วงครึ่งหลังที่พวกเราต่อสู้เพื่อกันและกัน ซึ่งแฟนๆนะก็เช่นกันแหละ พวกเขาก็ผิดหวัง แต่พวกเขาก็อยู่กับเราจนถึงช่วงสุดท้าย คอย support เราจนถึงวินาทีสุดท้ายของเกม ประเด็นต่อมาครับ เอริค เทนฮากมั่นใจว่าตัวเขาเองนั้นไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกแล้ว หลังคว้าแชมป์มาแล้วถึง 8 ใบจากรอบ 6 ปีที่ผ่านมา ด้วยที่ 6 แชมป์ก็มาจากลีกฮอลแลนด์ครับ โดยกับเรื่องนี้เอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า ทันทีที่ผมมาถึงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็มีการตัดสินใจเลือกเส้นทางของเราเอง เราต้องการที่จะเปลี่ยนนักเตะที่อายุมากออกไป และก็หานักเตะอายุน้อยเข้ามาทดแทน ซึ่งคุณก็คงจะรู้กันดีว่ามันจะต้องใช้เวลาให้พวกเขาซึมซับกับวัฒนธรรมของเรา ซึมซับกับแผนการเล่นของเรา แน่นอนว่าคุณต้องใช้เวลา แต่ระหว่างนี้เราก็พยายามจะเดินหน้าเก็บชัยชนะในเกมด้วย และผมก็คิดว่าตัวเองพิสูจน์มาแล้วเห็นจากช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ผมพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าบนเส้นทางอาชีพของผมต้องการชนะอยู่เสมอ ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมานั้นผมคว้าแชมป์มาแล้วถึง 8 ใบนะ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือเราต้องการจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งกว่าที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งผมก็มีความเชื่อมั่นจริงๆว่าเราก็มีศักยภาพมากพอที่จะบรรลุเป้าหมายของเราได้ มากันที่ประเด็นสุดท้ายครับ เอริค เทนฮากอยากจะให้แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจงมีศรัทธากับทีมชุดนี้เข้าไว้ ซึ่งกับประเด็นนี้ครับ เอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามันคือกระบวนการเหมือนเช่นเคยที่เราเคยทำคุณเล่นเกมวิเคราะห์ผลสรุปผลและก็ดำเนินการต่อจากกระบวนการที่กล่าวมาความคิดเห็นของผมในเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมานั้นคือฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ของเรามากเรามีปัญหามากมายในเกมนั้นและงานของผมกับทีมก็คือการหาวิธีแก้ไขร่วมกันสิ่งสำคัญของเราในตอนนี้ก็คือความศรัทธาที่เรามีอยู่เสมอการมีศรัทธาจะทำให้เราเล่นอยู่ในเกมต่อไปได้นี่คือข้อความสำคัญที่ผมต้องการจะสื่อออกไปเพราะหากว่าคุณสูญเสียความศรัทธาคุณก็จะสูญเสียทุกอย่างเราต้องยึดมั่นตามแผนของเราเข้าไว้ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของเบนนี่แมคคาที่อดีตโค้ชทีมชุดใหญ่นะครับกับการพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดตอนที่ได้ร่วมงานกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทางแมคคาที่ครับก็ได้ออกมายกย่องโรนัลโดแบบจัดเต็มว่านี่คือนักเตะที่เป็นมืออาชีพมากที่สุดที่เขาเคยเห็นมาตลอดอาชีพค้าแข้งและก็รวมถึงตอนเป็นโค้ชทั้งเรื่องของการฝึกซ้อมวินัยและก็ความมุ่งมั่นต่างๆดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจว่าทำไมคริสเตียโนโรนัลโดนั้นคือหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดตลอดกาลของโลกคนหนึ่งพร้อมกับชี้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เอริค เทนฮากกลับมีแผนงานในการใช้คริสเตียโนโรนัลโดที่แตกต่างจากที่เขาคิดเอาไว้จนสุดท้ายทุกอย่างก็จบไม่สวยด้วยกับเรื่องนี้ครับเบนนี่แมคคาที่ก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เราควรจะทำงานเป็นทีมและปล่อยให้คริสเตียโนโรนัลโดได้ทำหน้าที่ของตัวเองในตำแหน่งกองหน้าให้ดีเพราะว่าเขาพิสูจน์มาแล้วว่าเขาดีที่สุดในโลกในตำแหน่งนั้น ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียโอกาสทองที่จะใช้งานโรนัลโดอย่างถูกวิธีไปนะแต่ผมก็ไม่ใช่เฮดโค้ชและผมก็ไม่มีสิทธิ์ในการไปตัดสินใจตรงส่วนนั้นได้ ความมุ่งมั่นของคริสเตียโนโรนัลโดช่างน่าเหลือเชื่อมากๆเขามาถึงสนามซ้อมก่อนคนอื่นๆประมาณ2ชั่วโมงเขาเป็นนักกีฬาที่น่าประทับใจที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตด้วยไม่ใช่นักกีฬาทุกคนที่จะมีคุณสมบัติแบบที่เขาทำได้นะเขาทำงานหนักมากในการรักษาสภาพร่างกายของตัวเองนี่คือนักเตะที่ผมประทับใจมากที่สุดตลอดชีวิตการเป็นโค้ชเลยล่ะเขามีความเป็นมืออาชีพสุดๆแต่ก็น่าเสียดายที่ปรัชญาของเอริค เทนฮากนั้นแตกต่างไปจากที่เขาจินตนาการเอาไว้ทุกอย่างก็เลยจบไม่ค่อยจะดีนัก และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าประจำวันที่ 3 ตุลาคมนะครับหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ